สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะมาฉีด ฮอร์โมนข้าวอีกรอบหนึ่งนะคะแต่วันนี้จะไม่ใช้การใช้ถังนะคะทุกคนวันนี้เราจะใช้ โดรนค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะช่วยในความสะดวกและความรวดเร็วนะคะในการพ่น สารชีวพันธุ์หรือน้ำหรือปุ๋ยต่างๆนะคะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการใช้โดรนในการเกษตรนะคะในการพ่นนาข้าวของเรานะคะ นาข้าวของเราที่พ่นอยู่นี้ก็ มีอยู่ยี่สิบไร่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะทำการพ่นฮอร์โมนอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพื่อกระทุ้งให้ ข้าวนะคะ เจริญเติบโตงอกขึ้นมาเป็นรวงที่สมบูรณ์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโดรนที่มาพ่น ยาในนาข้าวนะคะในถังนี้นะคะจะบรรจุยาและปุ๋ยหรืออะไรได้นะคะในนี้จะประมาณยี่สิบลิตรค่ะทุกคน นี่นะคะ ในนี้ก็จะเป็นถังนะคะที่สำหรับใส่ ปุ๋ยและยาและสารชีวพันธุ์ต่างๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ก่อนที่เราจะ นำสารต่างๆเข้าไปในนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนอะไรต่างๆนะคะเราก็จะมาทำการผสมในถังสีน้ำเงินนี่ก่อนนะคะทุกคนนี่นะคะ บนรถก็จะมีตัวเครื่อง ที่ใช้ในการปั่นเพื่อ ที่จะให้โดรนเราทำงานนะคะเพราะว่าโดรนจะทำงานในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวบังคับนะคะทุกคน การบังคับโดรนนะคะก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวบังคับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟค่ะ นี่นะคะเราจะใช้ เอาน้ำในถังนี้นะคะที่เราผสมยาต่างๆไปนะคะเราจะต่อสายยางใส่ไปในนี้นะคะทุกคนจนเต็มถังสีขาวๆที่โดรนนะคะ การการใช้โดรนในการพ่นนะคะ เราควรจะตัดกิ่งไม้รอบๆนาเรานะคะ เพราะว่าโดรนจะ ไม่ จะอาจจะโดนกิ่งไม้ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามข้างๆคะนานะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็ โดรนก็ทำงานไปถึงท้ายนานู่นแล้วนะคะ ก็จะพ่นข้าวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โดรนนะคะ เราจะพ่นช่วงเช้านะคะทุกคน เราจะทำการพ่นช่วงเช้าๆนะคะ ที่อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ทุกครั้งที่เรียกใช้โดรนนะคะ ทุกคนก็จะโทรเรียกเบอร์นี้ค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ สอง สอง เก้า สามนะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง แปด แปด ห้า ห้า ค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ยี่สิบไร่ อันนี้ก็มาเติมรอบที่สามแล้วนะคะทุกคน อันนี้รอบที่สามแล้วนะคะ
เราไปนู่นแล้ว มันจะบินไปนู่นแล้วที่อะไรที่มันบิน เขาว่ามันจะไปทางโน้นแล้ว
การทำงานของโดรนนะคะ ก็จะพ่น ตำนาข้าวระดับความสูงประมาณนี้ค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ หรือจะปรับได้นะคะทุกคน ก็สามารถปรับความสูงได้ หรือจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จะพ่นบนข้าวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ข้าวก็จะโดน ละอองละอองฮอร์โมนต่างๆเหมือนกันค่ะ แต่เราก็จะเบาเหนื่อยไปหน่อยนึงนะคะ เราก็จะเบาเหนื่อยไปเยอะเลยค่ะทุกคน ยิ่งข้าวต้นสูงๆนะคะ เราก็ไม่ต้อง เดินพ่นเองนะคะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องเหยียบต้นข้าวด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นค่ะทุกคน เพราะข้าวที่ต้นสูงๆนะคะ จะเดินยากค่ะ แล้วก็จะฉีดพ่นลำบากหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน เครื่องก็จะทำการฉีดพ่น โดนข้าวทุกต้นทุกยอดเหมือนกันค่ะ แล้วก็สะดวก และรวดเร็วค่ะทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตการใช้โดรนในนาข้าวให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจและแวะแวะมาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ